สวัสดีครับช่างหนึ่งร้านสิงห์ โมบายปากซอยจอมทองเจ็ด วันนี้เราจะมาดูนะครับสาเหตุของปัญหาโทรศัพท์มือถือที่ ติดไวรัสโฆษณากัน มันมาจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ มาจากตรงนี้ครับ แอป YouTube นะครับทำไมมาจากแอป YouTube ล่ะครับเพราะว่าใน YouTube เนี่ยมันจะมีโฆษณาอย่างเงี้ยเราเข้ามาปุ๊บเราจะเจอตัวนี้เลยใช่ไหมครับอันนี้คือแอปโฆษณา ของพวกไวรัส โฆษณา ที่มันเด้งโชว์ขึ้นมาในในในเครื่องเราเวลาเกิดปัญหา นะครับพวกนี้มันจะหลอกล่อเรา มันบอกว่าเนี่ยเครื่องเรา มีขยะ เครื่องเราข้อมูลเต็ม นะครับมันจะบอกอะไรประมาณนี้นะครับถ้าอยากเนี่ยเนี่ยตามข้อความที่เขาบอกเลยนะครับทีนี้ด้วยความไม่รู้นะครับของผู้ใช้งานก็จะไปกดมัน นะครับมันจะเด้งเข้า Play Store อัตโนมัตินะครับแล้วไปกดติดตั้งพอกดติดตั้งทีนี้ก็เรียบร้อยครับทีนี้ไวรัสพวกนี้มันก็จะฝังลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากฝังแล้วไอ้พวกเนี้ยมันก็จะดึงพวกดึงเพื่อนมาก็จะเป็นพวก ไวรัส โฆษณานะครับ แล้วก็ฝังอยู่ในตัวเครื่องก็จะทำให้เกิดการเด้งโฆษณา นี่ถ้าเราไล่ไปอีกนะครับ อ่าอันนี้ก็ ตัวหนึ่งนะครับนี่ พวกนี้นะครับ แจ้งว่ามีไฟล์ขยะ นะครับลองไล่ไล่ไล่ดู ทีนี้วิธีการป้องกันนะครับก็ เราก็สามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการคืออย่าไปหลงเชื่อมันนะครับเพราะว่า แอป YouTube นะครับเป็นแอปสำหรับดูหนังฟังเพลงมันไม่มีทางที่ จะรู้ได้ว่า เครื่องของเราเนี่ย มันมี ไฟล์ขยะหรือข้อมูลเต็มใช่ไหมครับแอป YouTube ก็คือสำหรับดูหนังฟังเพลงเท่านั้นนะครับสิ่งที่มันเด้งขึ้นมาตรงนี้มันคือการหลอกลวง นะครับเป็นโฆษณาสังเกตว่าจะมีคำว่าได้รับการสนับสนุนพวกนี้เป็นโฆษณา นะครับอันนี้พวกนี้หลอกลวงทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดอันนี้ของจริงนะครับแอปของจริงก็คือจะมีการดูเห็นไหมครับจะมีการดูอันนี้ก็คือกดเข้าไปก็จะเป็น อ่าเป็นเพลงหรือเป็นหนังนะครับเป็นคลิปต่างๆให้เราได้ดูนะครับ ทีนี้เราไม่อยากจะให้ไอ้โฆษณาพวกนี้ขึ้นมารบกวน นะก็ ยังมีวิธีการนะครับก็คือกดจุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบล็อกไปครับ แล้วก็กดต่อไปครับ เรียบร้อยครับอันนี้บล็อกโฆษณานั้นไปแล้ว นะครับ แต่มันไม่มีทางหมดนะครับเพราะว่าแอป ไอ้โฆษณาพวกนี้มันเยอะมากๆเลยมีเป็นร้อยเป็นพัน นะถึงลบไปแล้วมันก็ยังมาอีก นะครับแต่ทีนี้มันก็คือมันก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งอ่ะไม่ให้มัน เด้งขึ้นมากวนใจเราเวลาที่เรา ดู YouTube นะครับ อันนี้เดี๋ยวลอง รีสตาร์ทดูใหม่ หรือจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยพวกได้รับการสนับสนุนพวกโฆษณาต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันกวนใจมีเด้งบ่อยๆก็สามารถที่จะกด สามจุดนี้ได้แล้วก็ บล็อกโฆษณามันได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เราสามารถบล็อกได้หมดเลย นะ แต่สุดท้ายนะครับการบล็อก พวก แอปไวรัสแอปโฆษณาเนี่ย นะครับ ยังไงเราก็แอปลบลบไม่มีอ่าไม่สามารถบล็อกมันได้หมด นะครับเพราะว่า มันมีมาเรื่อยๆพวกนี้มันจะคิดค้น พวกแอปใหม่ๆมาเรื่อยๆถึงวันนี้หมดไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใหม่มีตัวใหม่มาเรื่อยๆนะครับวิธีป้องกันก็อย่างที่บอกครับ อย่าไปกดมันเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ยคือ โฆษณานะครับเนี่ย อ่าเป็นแอปไวรัสโฆษณานะครับเนี่ยบอก ความจำของเราเต็มมันรู้ได้ไงครับแอป YouTube มันรู้มันไม่มีทางรู้ได้หรอกนะครับเราก็คืออย่าไปหลงเชื่ออย่าไปกดดาวน์โหลดมันเท่านั้นเอง นะครับถ้าเกิดเราเผลอกดไปแล้ว เด้งเข้ามาครับอย่าไปกดติดตั้งกดปิดไปครับแค่นี้เองแค่นี้เราก็ไม่ ติดกับดักแอปโฆษณาแล้ว ครับก็หวังว่าจะช่วยให้ เพื่อนๆนะครับ ปลอดภัยจากแอปโฆษณาได้ระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ